เครื่องดื่มบำรุงไตชะลอไตเสื่อมก่อนวัยอันควร คนที่เป็นโรคไตก็ดื่มได้ 1. น้ำแคนเบอรี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยปกป้องไตจากความเสียหาย และยังสามารถช่วยล้างสารพิษในไตได้ 2. น้ำมะนาว ช่วยล้างพิษออกจากไต อีกทั้งยังเป็นแหล่งของวิตามินซีที่ดี ซึ่งมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไต 3. บีทรูทมีไนเตรตสูง ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดี ลดความดันโลหิต ดีต่อคนที่เป็นโรคไต เนื่องจากความดันโลหิตสูงเนี่ยอาจจะทำให้ไตเนี่ยแย่ลงได้ 4. น้ำทับทิม มีส่วนช่วยในการปรับปรุงการทำงานของไต และยังช่วยลดการอักเสบในไตได้อีกด้วย ทั้งยังช่วยลดความดันโลหิต ซึ่งดีต่อผู้ที่เป็นโรคไต 5. น้ำแอปเปิลมีสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถช่วยป้องกันไตจากความไม่สมดุลกันของการเกิดอนุมูลอิสระกับการต้านอนุมูลอิสระได้ อีกทั้งแอปเปิลยังมีฟลาโวนอยด์สูง สามารถช่วยทำให้ไตเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ